กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง แมนไช บ่าวลาวพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าน่าเศร้าสลดใจอีกมื้อหนึ่งพี่น้องที่ว่าเฮาได้รับข่าวร้ายตั้งแต่เช้าเนาะก็คือการจากไปของอาจารย์ผู้เป็นตำนานเพลงลูกทุ่งหมอลำก็คืออาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวที่ว่าช็อกวงการถือว่า ช็อกทั้งพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ก็ถือว่าอาจารย์พรศักดิ์ก็เป็นศิลปินผู้หนึ่งที่ว่า มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ยุคเก้าสิบจนมาถึงปัจจุบันพี่น้อง ก็ถือว่าอยู่ในฝั่งลาวเฮาก็ อาจารย์พรศักดิ์ก็เป็นศิลปินหนึ่งที่ว่าคนลาวเฮา รู้จักกันดีแล้วก็ได้รับ แล้วก็เป็นศิลปินที่ได้รับ ความนิยมหลายในยุคเก้าสิบเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็น ศิลปินผู้หนึ่งที่ว่า มี น้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์มี รูปแบบการร้องที่ว่า เป็นแบบของเพิ่นเองเนาะ ถือว่าเพิ่นก็เป็นศิลปินที่ว่าเป็นตำนาน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยก็ถือว่า รู้จัก เพิ่นดีเนาะพี่น้อง ถือว่าอยู่ในยุคเก้าสิบนี่คนลาวสิ มักหลายเนาะสำหรับอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนี่ เนื่องจากเพลงของเพิ่นนี่ถือว่า ม่วนแล้วก็ ค่อนข้างว่าดังหลายในยุคนั้นในยุคที่ว่าเพิ่นใช้แคสเซ็ตหรือว่าซีดีเนาะในยุคนั้นก็ถือว่า คนลาวเราก็ มักหลาย ถือว่าอาจารย์พรศักดิ์ก็โด่งดังมาเคียงคู่กับ หลายๆศิลปินบ่ว่าสิเป็นสมจิตบัวทองเนาะ หรือหรือว่าสิเป็นอาจารย์เฉลิมพล มาลคำ แล้วก็อีกหลายๆศิลปินที่ว่าโด่งดังเคียงคู่กันมาพี่น้อง และ ถือว่าเพิ่นก็อายุ ค่อนข้างว่าไล่เลี่ยกับ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเราเห็นเพิ่น เคยขึ้นคอนเสิร์ตนำกันเนาะพี่น้อง ในยุคนั้น ถือว่านี่ก็เป็นการจากไปของตำนานลูกทุ่งหมอลำ ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรที่ว่าอยู่ ที่ว่าหลายๆคนรู้จักกันดีพี่น้อง ถือว่าเพลงที่ว่าเป็นเอกลักษณ์และมีความโด่งดังของเพิ่นก็คือเพลง สาวจันทร์กลางโอกและก็ เป็นเพลง ในยุคหลังๆนี่ก็สิเป็น มีเมียเด็กเนาะพี่น้องที่ว่าเป็นเพลงที่ว่า สร้างชื่อเสียงและโด่งดังในอดีตแล้วก็ ในปัจจุบันก็ยังมีหลายๆคนที่ว่า ฟังเพลงเพิ่นอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าอาจารย์พรศักดิ์ก็เป็นศิลปินผู้หนึ่งพี่น้องที่ว่า ที่ว่าเขามานั่งในใจของพี่น้องเฮาทางฝั่งลาวได้หลายที่สุด ตั้งแต่มีศิลปินลูกทุ่งหมอลำมาพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นเป็นศิลปินที่ว่าคนลาวรู้จักดี แล้วก็ แล้วก็รู้จักดี แล้วก็เป็นศิลปินที่ว่าคนลาวมักฮักเพิ่นหลาย เนื่องจากเพิ่นเป็นผู้ที่ว่ามีน้ำเสียงที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีนิสัยที่ว่าค่อนข้างโอบอ้อมอารีเนาะ แล้วก็เป็นคนที่บ่ถือตนถือตัว ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าค่อนข้างว่าอัธยาศัยดี ถือว่าอยู่ในช่วงที่ว่าเพิ่นเริ่มแก่ตัวมานี่ก็ถือว่าเราสิเห็นการเคลื่อนไหวของเพิ่นก็ค่อนข้างว่ามีการอยู่การกินที่ว่าแบบเรียบง่าย ถือว่าหลายๆคนก็ได้ติดตามชีวิตของเพิ่นผ่านหลายๆช่องทางพี่น้อง ถือว่าคนลาวก็ถือว่ามักหลายเกี่ยวกับอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนี้ ถือว่าในช่วงหนึ่งเพิ่นก็ได้มาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ในลาวเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้ทัวร์ไปหลายๆแขวงหลายๆเมือง แล้วก็ในการทัวร์คอนเสิร์ตของเพิ่นแต่ละแขวงแต่ละเมืองก็ถือว่าได้รับผลตอบรับถือว่าดีหลาย ถือว่าได้รับความนิยมหลาย เพิ่นไปบ้านใดเมืองใดนี่ก็ถือว่าคนลาวก็ต้อนรับขับสู้อย่าง อย่างดีเนาะ ถือว่าคนเบิ่งคอนเสิร์ตนี่ค่อนข้างว่าเต็มทุกเทื่อพี่น้อง แต่ว่ามาตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นจากไปแบบบ่มีวันหวนกลับ ถือว่าเป็นข่าวที่ว่าช็อกวงการเนาะ เนื่องว่าเพิ่นจากไปแบบกะทันหัน ซึ่งว่าในสองปีนี้วงการเพลงลาวและไทยก็สูญเสียนักร้องศิลปินผู้ที่ว่าเป็นตำนาน และเป็นศิลปินที่ว่าทรงคุณค่าไปหลายๆคนพี่น้อง ถือว่าเราสิเห็นการออกมาเว้าของเพิ่นช่วงมีชีวิตเนาะ การไว้อาลัยนำอาจารย์กีดาวเพชรหนูห่วงเนาะ ที่ว่าเพิ่นจากไปก่อน ที่ว่าเพิ่นจากไปก่อนด้วยไตวายเฉียบพลันเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ออกมาเว้าไว้อาลัย แต่ว่ามามื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นจากไป ก็ถือว่าหลายๆคนก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าตอนนี้ หลายๆคนก็รู้สึกเสียใจ บ่าวแมนไชก็เอามาเว้าเพื่อไว้อาลัยให้แก่เพิ่นผู้ที่ขับกล่อมเสียงเพลงให้เราฟังตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันพี่น้อง และเพิ่น และเพิ่นก็ได้จากไปในโรคหัวใจกะทันหันพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหลาย และสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอขอบใจและก็ขอไว้อาลัยนำอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงที่เพิ่นจากไปแบบบ่มีวันหวนกลับ แต่ว่าชื่อเสียงและเพลงของเพิ่นสิยังอยู่ในสังคมอีกตลอดไปพี่น้อง และสำหรับมื้อนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีเบิดสุผู้สุคนที่ว่าเบิ่งคลิปบ่าวแมนไชจนจบ สบายดีพี่น้อง ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสาร มาเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืม เขายืมร่างกายสาวจันเสยสม หมด มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปแสดงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวต้องอาศัยโดบยา มีคู่นอนอ่อนกว่า ต้องหายาบำรุง